ตื่นเช้ามาก็ทำงานหลายอย่างค่ะเพื่อนๆ เพิ่งจะมีเวลาได้มาตัดต่อคลิปนะคะเพื่อนๆ ช่วงเช้านี้ก็จะซักผ้านะคะเพื่อนๆ ซักไปแล้วรอบหนึ่งนะคะ รอบสองนี้จะเป็นผ้าขนหนูนะคะ แต่รอบสามเราไม่ซักค่ะ เราไม่ไหวแล้ว เราอยากทำอย่างอื่นไง เพราะแฟนก็ใส่เสื้อผ้าเลอะมากเลย ก็แยกไปอีกตะกร้าหนึ่งค่ะ เช้านี้ก็ซักผ้าแล้วนะคะ แต่ว่าดูฝนดูฟ้าไปด้วยนะคะเพื่อนๆ มันมืดครึ้ม มันก็เป็นอย่างนี้ทุกวันนะคะ เดือนกันยานะทั้งเดือนเลย เราก็ตากแต่เสื้อผ้าในบ้านไง วันนี้เราอยากออกไปตากข้างนอกไง แต่ก็ตากได้แป๊บเดียวแหละค่ะเพื่อนๆ เพราะเราก็มองดูสถานการณ์เนาะ ถ้าฝนตกเราก็จะได้รีบเก็บผ้าขนหนูเราไงที่เราเอาไปซัก วันนี้ที่ใส่รองเท้าบูทไม่ใช่อะไรนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเราอะจะไปถางหญ้าข้างบ้านของเรานะคะ มันขึ้นเต็มเลยรอบบ้านทั่วไปหมด คือตอนนั้นแฟนเขาก็ฉีดยาฆ่าหญ้านะ แต่ว่าฝนมันตกทุกวันไง หญ้ามันเกิดตลอดไง มันก็แป๊บๆเต็มแป๊บๆเต็มขึ้นเต็ม เราก็แบบมันรกหูรกตาเนาะ แต่ว่าเรามองว่าเออเดี๋ยวไว้วันว่างๆ เดี๋ยวเราจะทำไง แต่ว่ามันก็ผ่านมาหลายวันเนาะ เราก็แบบฟีลขี้เกียจแล้วก็ทำคอนเทนต์หลายอย่างด้วยเนาะ แล้ววันนี้ก็เลยแบบพยายามจะมาถางหญ้าด้วยไง เดี๋ยวจะเป็น EP ต่อไปนะคะ ที่ว่าเราจะไปถางหญ้ากันนะคะ ส่วน EP นี้จะเป็น EP ที่เราซักผ้านะคะ เดี๋ยวเจอกัน EP หน้าจ้า